Good morning everybody วันนี้ลุงใหญ่ตื่นมาทักทาย เปิดอกคุย เปิดอกเลย ชีวิตประจำวันลุงใหญ่ก็คือ ตื่นเช้าขึ้นมา พอลืมตาฟ้ากระจ่าง ก็มากินน้ำ กินน้ำจากภาชนะอันนี้ นี่ของลุงใหญ่ล้วนๆ นี่ กินน้ำ กินน้ำไปครึ่งเหยือก เสร็จจากกินน้ำ นี่กินไปแล้วครึ่งเหยือก ค่อยๆกินไปเรื่อยๆ ให้หมดประมาณลิตรหนึ่ง กินน้ำเปล่า น้ำอุณหภูมิห้อง 1 ลิตร น้ำจากที่นี่ น้ำจากที่นี่ กินไปเรื่อยๆ ให้หมด 1 ลิตร 1 ลิตร หมดแล้ว 1 ลิตร บีบมะนาว 1 ลูก มะนาว 1 ลูก กดน้ำร้อนใส่ ให้น้ำร้อนทำปฏิกิริยากับมะนาว น้ำผึ้ง น้ำผึ้งใส่กับน้ำเย็น กดน้ำเย็นที่ตู้น้ำเย็นหน้าบ้าน ตู้น้ำเย็น หลังบ้านเนี่ยก็มีตู้น้ำเย็น แล้วไม่มีช้อน ไม่ใช้ช้อน นี่ มีตู้น้ำเย็น ไม่ใช้ช้อน ใช้ขยอก ใช้ขยอกออกกำลังนิ้ว ไม่ใช่ ไม่เสี่ยงกับช้อน คิดว่าช้อนทุกขันสกปรก ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง ลงไปที่มะนาว แล้วกินน้ำผึ้งผสมมะนาว แม่ ไอ้เปลือกมะนาวอ่ะ ถูกน้ำร้อนมันขม กาแฟก็ กาแฟดำ กาแฟลุงใหญ่นี่กาแฟดำจริงๆจากขวดเนี้ย ซื้อมา200มี2ซอง กล่องสี่เหลี่ยมอ่ะ ไม่อยากพูดยี่ห้อเขายุ่ง มีกาแฟ นะ กาแฟเปล่าๆ ผม ใส่ลงไปในน้ำผึ้ง น้ำผึ้งที่เหลือครึ่งหนึ่ง กาแฟใส่ไปในน้ำผึ้ง ล้างภาชนะด้วยน้ำร้อน ใส่ไปในน้ำผึ้ง มาขยอกน้ำผึ้งต่อไม่ใช่ช้อนยิ่งไง ยิง มีความเสี่ยงช้อนสกปรกไม่ใช้ช้อน ขยอกก็ดีได้ออกกำลังข้อด้วย แล้วก็ได้ฝึกการขี่มอเตอร์ไซค์ด้วย คือต้องระแวดระวัง ไม่ให้น้ำในกระชอกออกมา อันนี้มีความสุข กาแฟ ล้าง ภาชนะที่หนึ่ง ล้างเอาไปเก็บ ของลุงมีทั้งหมด4ใบ 5ใบ อันนี้ไม่ใช่ของลุง เนี่ย1 2 3 4 5 5ใบนี่ลุงใหญ่ใช้ประจำ อันนี้ความสุขตัวนี้ อันนี้ทรมาน ทรมานมาก ขม เปรี้ยวลุงใหญ่ไม่ให้กลัวกลัวขม จะผ่านแก้วนี้ไปได้อย่างไร ก็มี ความสุขปน บ้าง เป็นบางเวลา มีความสุขปน นิดหน่อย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 นิดนิด ความสุข อยู่ที่กาแฟ ส่วนความทุกข์ก็ อยู่ที่มะนาว มะนาวถ้า ไม่ผสมน้ำผึ้งกับผสมน้ำผึ้ง กินทรมานเหมือนกัน ขม แต่เขาบอกตำราเขาว่าให้ผสมน้ำผึ้ง ก็โอเคผสมน้ำผึ้งนิดหน่อย เพื่อเป็นยาอายุวัฒนะ คือชักเริ่มหายทุกข์แล้วไม่ใช่ เริ่มหายทรมานแล้ว กาแฟ อร่อยมากสดชื่นมากเก็บไว้ เก็บเอาไว้ ค่อยๆจิบ ที่ยงใหญ่ก็นี่ดูเครื่องซักผ้า นี่ เครื่องซักผ้าซัก รวมกันทั้งบ้านเลย อันนี้ของเตี่ยกับแม่ใช้เครื่องเล็ก นี่ของลูกสาวของภรรยาหลาน มะนาวเนี่ยมัน ทรมานไม่เลิกอันนี้มี น้ำมะนาวที่บีบใช้บีบนะ มีคนใช้ขวาน แล้วไง ขวานน้ำมะนาวก็ไม่ออกไง ออกมาเป็น เล็กน้อย บีบเลย บีบแม่งเลย เอาเรื่องความทุกข์ให้หมดไปก่อน เรียบร้อย หายทุกข์แล้วหมด แต่ไม่จริง ลุงใหญ่เอาน้ำร้อน ชง ความขมของมะนาวออกมาอีก ยังไม่สะใจ อันนี้ ไม่รู้ผิดหรือถูกไม่รู้ดื่มไปยันเย็นเลย ส่วนอันนี้หมด ช่วงเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำก็ ใช้มะนาวนี่เนี่ย เอ้ยไม่ใช่ กาแฟนี่ นั่งไปด้วย จิบไปด้วย จิบกาแฟไปด้วย จิบกาแฟไปด้วยนั่งไปด้วย เป็นอย่างนี้ชีวิต ชีวิตประจำวันนะ นี่ที่เคยถ่ายให้เพื่อนๆดูคือ ออกไป ปอกมะละกอปอกฟักทองอะไรต่างๆ แต่ว่า นี่ถ่ายถึงก่อน ถ่ายถึงตอนที่ตื่นเลย ให้ดู เปิดอกพูดง่ายๆให้ดูว่า ตื่นมาทำอะไรมั่ง เดี๋ยวไปถ่ายต่อตอน ก็ไม่ถ่ายต่อแล้วเพราะว่า ต้อง9 นาทีแล้วนาน ผู้ใหญ่เกรงใจ ให้คนดูนานๆเกิน10 นาทีไม่ได้ไม่รู้ความรู้สึกไม่ได้ คือเหมือนเราดูของคนอื่นอะ เราดูเราก็ไม่ค่อยอยากสนใจเขามากเท่าไหร่ถ้าสั้นๆพอทนดูได้ไง หรือลุงใหญ่เป็นคน สมาธิสั้นหรือเปล่าไม่รู้ แต่เกรงใจ ยาวๆเอาแค่นี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในมีแนวทั่วเดินคุยลุยถ่ายลุงใหญ่ใจดี 93.25 เมกะเฮิรตซ์โรงแรมผาสุกปราณบุรีครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ